เป้าหมายของผมคือ Jude Bellingham ตัวเดียวครับ แต่ถ้าได้เออร์ลิงฮาแลนด์ก็โอเคอยู่ได้อยู่นะครับสองตัวแรกอะสองตัวแรก เปิดให้ได้จูดแล้วจบเลยครับ ไป มา ลาลิก้ามาก่อนเลย อู้ ลาลิก้ามาก่อนเลย ขอลาลิก้าก่อนเลย แล้ว ลาลิก้าแล้ว CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิด Player of the Week สัปดาห์นี้มาเร้าใจมาก หลังจากเปิดมาเราเห็นเออร์ลิงเบลฮาเลนตันอยู่ที่101 Jude Bellingham ตันอยู่ที่101แล้วก็มีเดคแคนไลท์มาด้วยตันอยู่ที่ 103 ตัว Booster Player of the Week ตันอยู่ที่ทะลุ103 ตัวครับ สัปดาห์นี้เชื่อว่าทุกคนต้องเปิดแพ็คนี้ครับ แพ็คก่อนไม่น่าเปิดเท่าไหร่ สัปดาห์ก่อนผมไม่เปิดเลยนะ เปิดฟรี เฉพาะเปิดฟรีเท่านั้นครับ แต่สัปดาห์นี้ต้องเปิดแล้วไม่เปิดไม่ได้แล้วครับ โอ้โห มากันอยู่ 11 ตัว 11 ตัวสัปดาห์นี้ มาทุกๆสัปดาห์ก็ 11 ตัวนั่นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ 3 ตัวบน <laughs> ไม่ใช่หวยนะ เออร์ลิงฮาเลน มาครับ ไปดูก่อนฮาเลนร่างนี้ Fox in the Box จิ้งจอกลายในกรอบเขตโทษครับ ไม่ใช่ Goal Poacher นะ แต่ผมมี Goal Poacher อยู่แล้วเป็น Player of the Week เมื่อปีก่อน แต่ไม่ใช่ booster ครับ ดูค่าพลังทุกคน โอ้ สวยนะผมว่า Finishing อ่ะ หลังจากลงทีมแล้วตันอยู่ที่ 98 นะทุกคน ตันอยู่ที่ 98 แล้วทุกอย่างจะบวก 2 เกมรุกจับอยู่ที่ 89 นะ แล้วไปดูที่ speed ครับ speed ก็ 89 speed ต้นก็ 83 นะ ถ้าลงทีมนะ Kicking Power จะอยู่ที่ 92 แล้วดูความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 99 นะทุกคน ตรงนี้เราเห็น 97 แต่ลงทีมแล้วได้ 99 นะ Stamina ครับอยู่ที่ 78 แล้วถ้าลงทีมก็จะได้ 80 นะครับ stamina สูงสุดเลย เป็นร่างที่ค่าพลังเยอะที่สุด แต่ว่าทุกคน Booster Card Player of the Week มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือนักเตะคนนั้นต้องเป็นฟอร์ม AB เท่านั้นถึงจะตันอยู่ที่ 101 นะครับ เวลสูงสุด มา Jude Bellingham ครับ ร่างนี้ Hole Player ตัวที่เราเอาไปแลกอะ่ะ เมื่อก่อนใช้ดราก้อนบอลแลกเป็น Box to Box ใช่ไหม แต่ร่างนี้มาในสไตล์ Hole Player ครับ แต่ Hole Player ก็มาหลายครั้งแล้วนะ ช่วงหลังก็จะเป็น Hole Player ทั้งหมด แต่ว่าผมเปิดไม่ได้ และเป็น booster ร่างแรกของ Jude Bellingham ครับ แต่เป็นร่างอื่นนี่ไม่ใช่ booster นะ ไม่มี booster ครับการ์ดเขียว แต่ร่างนี้เป็น booster ร่างแรกครับ ดู โอ้โห 98 บวกอีก 3 ครับ ทุกอย่างอัพ 3 ก็จะเป็น 100 ครับ เกมลุกน่าจะได้ 90 90 เท่าไหร่ 96 97 นะ โอ้ ค่าพลังก็ ประมาณนี้ครับ สวยๆเลย สวยๆครับ เกมรับก็พอได้นิดหน่อยนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ความแข็งแกร่งสูงกว่านี้นะ <laughs> น่าจะได้ ถ้าลงทีมอ่ะได้ 83 นะทุกคน ทุกอย่างอัพ 3 ครับ จริงๆน่าจะได้สัก 85 86 นะ ความแข็งแกร่งอ่ะ ผมอยากได้นักเตะที่มีความแข็งแกร่งสูงครับ โอ้ แต่แค่นี้ ก็สุดแล้ว แค่นี้ก็สุดแล้วครับ ซาบิน่าลงทีมแล้วได้ 93 นะทุกคน 93 ก็ 4 เนาะ เดี๋ยวไปลงทีมกันครับ อ้าว ไม่ใช่ ยังเปิดไม่ได้ครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อน ตัวที่ 3 ครับ เดคเคนไลท์ เดคเคนไลท์ร่างนี้มาในสไตล์ box to box ทุกคนไม่ใช่ Destroyer นะ ทุกคนบางคนเสียดายครับ หลายคนเสียดาย อยากได้ Destroyer แต่ร่างนี้มาในสไตล์ box to box นะ เล่นได้ CMF และ DMF ครับ box to box แสดงผล ที่ CMF นะทุกคน DMF ไม่น่าจะแสดงผลเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าแสดงผลหรือเปล่า DMF ผมจำไม่ได้ ไม่แน่ใจ ใครจำได้ก็บอกหน่อยนะครับ ดูค่าพลังครับทุกคน บวก3นะ ตันอยู่ที่ 100 ครับ โอ้ ก็สวยอยู่ เดคแคนไลท์มีความเก่งครองบอลได้ จ่ายบอลดีครับ จ่ายบอลนี่น่าจะ 90 บวกแล้วครับ จ่ายบอลสั้น จ่ายบอลไกล set piece ครับ เด่นด้าน set piece ด้วย เกมรุก เกมรับ โอ้โห เกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แล้วไปดูความแข็งแกร่งหน่อย ผมติดใจที่ความแข็งแกร่งครับ นี่ความแข็งแกร่ง 86 อัพอีก 3 ก็จะเป็น 89 อ่ะ โอ้โห สวยสวย ผมว่าสุดยอดครับ เดคแคนไลท์ร่างนี้ตันอยู่ที่ 100 น่าจะเป็นร่างแรกที่ตัน 100 นะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นฟอร์มอื่นก็จะไม่ตัน 100 นะทุกคน <laughs> booster ครับที่ passing นะทุกคน บวก 3 ครับ ส่งสั้นส่งยาว ปั่นโค้ง แล้วก็ kicking power ครับทุกคน บวก 3 สกิลก็ประมาณนี้ครับ long range shooting สกิลยิงไกล first time shot ยิงจังหวะแรก latest pass สกิล cross บอลไกลครับ pinpoint crossing cross บอลจากริมเส้นนะ แล้ว low lofted pass สกิลจ่ายบอลเรียบในระยะไกลครับ man marking สกิลตัวประกบ interception สกิลแย่งบอลและ sliding tackle กัปตันซี่ fighting spirit ครับตู สกิลนี่เราอัพไม่ได้เนาะ การ์ดเขียวเราอัพไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเบลลิงแฮมก่อนว่า booster อะไรบ้าง booster บวก 3 ที่ speed speed ต้น balance และ stamina ทุกคน โอเคครับ ไปดูอะไรหน่อย booster อะไร booster ที่ Jumping ความแข็งแกร่ง balance และ stamina ครับ โอ้ balance เอามาทำไมเนี่ย เนาะ jumping นี่โอเค ความแกร่งโอเคนะ stamina โอเคนะ แต่น่าจะให้ shooting ไม่ก็ skill ประเภทครองบอลนะครับ เนาะ ball control ball control อะไรพวกเนี้ย โอเค มาที่เหลือนะที่เหลือก็ประมาณนี้ และตัวนี้โอนาน่าหลายคนก็อยากได้อยู่นะ สาวกแมนยูก็อยากได้อยู่แต่ว่าตันอยู่ที่ 96 นะครับทุกคน โอเค ที่เหลือก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เป้าหมายของผมคือ Jude Bellingham ตัวเดียวครับ แต่ถ้าได้เออร์ลิงฮาแลนด์ก็โอเคอยู่ได้อยู่นะครับสองตัวแรกอะสองตัวแรก ถ้าได้จูดผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดต่อหรือเปล่านะ ถ้าจูดมาร่างแรกก็อาจจะหยุดเลยนะครับ เอายังไงดีฮาแลนด์ตันอยู่ที่102จริงๆแล้วก็มีฮาแลนด์อยู่นะ ถ้าไม่ใช่ฟอร์ม A ก็ไม่ได้ตันอยู่ที่101นะทุกคน ก็จะตันอยู่ที่ประมาณ100นะ ก็ผมมีร่างตัน100อยู่แล้วไง เป็น goal poacher ด้วยนะ เอาเป็นว่า ตัวเดียวที่ผมต้องการคือ Jude Bellingham ถ้ามาก่อนก็จบเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ มา เปิดครับ ไปเก็บของขวัญกันก่อน เมื่อกี้เล่นไปแล้ว นี่ เปิดฟรี1ครั้งนะทุกคน เปิดฟรี1ครั้ง เสร็จแล้วก็ใช้ทองเปิดอีก3ครั้งนะ เปิดได้4ครั้งครับ ทุกคน ใครที่ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนนะ เข้ามาที่ตรงนี้ครับ แมทแล้วก็เข้าไปที่ Dream ครับ Dream ด้านล่างนะ นี่ PSAI นะ ทุกคน นี่ ทัวร์อีเวนต์ทีมชาติครับ เข้ามาตรงนี้เล่นให้ได้ 3,000 แต้ม จบ ได้ชาร์จเดียว 1 ครั้ง เปิด Player of the Week ครับ โอเค ไป เปิดครับ เปิดครั้งแรก ขอให้ได้ชุดเลย แล้วจบเลยนะ เปิดให้ได้ชุดแล้วจบเลย ขอละ เปิดให้ได้ชุดแล้วจบเลย 1 1 1อ่ะ แค่นี้ เปิดให้ได้ชุดแล้วจบเลยครับ ไป มา ลาลิก้ามาก่อนเลย อู้ลาลิก้ามาก่อนเลย ขอลาลิก้าก่อนเลย แล้ว ลาลิก้า แล้ว ลาลิก้าสเปนแล้วก็โอ้โหเบอร์7มาตั้งมาจากไหนครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห มาจากไหนอ๋อไม่รู้จักด้วยอ่ะโอ้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอาไว้เล่นอีเวนต์เนาะ เก็บไว้ก่อนครับ แต่ว่ากองหน้ามีล้นทีมแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่ามาครับ ดอกที่2เดี๋ยวเมื่อกี้ออกตรงไหนวะ โอ้โห ทุกคนตัวสุดท้าย <laughs> ดูมันให้ผมดิ โอ้โห ดูมันให้ผม สุดท้ายเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เอางี้ไหม เอางี้ไหม เอางี้ไหมก็ไม่ได้อยู่ดีเนาะ โอ้โห อ่ะเอางี้แล้วกัน เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกัน โอ้โหดูให้ มาได้ ขอจูดนะ ขอจูดนะ มา2ตัวเดียว Jude Bellingham จูดมาแล้วจบเลย เปิดอีกได้3ครั้งนะถ้าไม่มาก็ไม่ได้แล้วนะทุกคนถ้าไม่มาก็ไม่ได้แล้วนะจูดร่างนี้เป็นร่างแรกที่เป็น booster นะครับ เป็นร่างแรกที่เป็น booster นะ ใช่ไหมถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยเด้อ แต่คิดว่าเป็นร่างแรกนะที่เป็น booster น่ะไป มาครับ แล้วขอลาลิก้าเลย มา ลาลิก้ามาก่อนเลยโอ้โหข้างในสนามขาวๆว่ะ ขาวๆว่ะ ลาลิก้าโอ้โหพรีเมียร์ลีกแล้วโอนาน่าโอ้ มาทำไม โอ้โห ผมมีตัวหนึ่งแล้วโอนาน่า ร่างแพ็กแมนยู โอ้โห มีแล้วจ้ะมีแล้วโอ้โหแต่สัปดาห์นี้ฟอร์ม A นะทุกคน โอ้ย ไม่ได้อยากได้อะ ดูให้ผม ดูให้ผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ย เอาหน่อยนะเอาหน่อย เปิดได้อีก2ครั้งมาขอละ โอ้ยอะไรเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน1 2 3อย่างนี้แล้วกันใกล้ๆเนี่ยอ่ะ โอเคไปครับ เปิดได้อีก2ครั้งถ้าไม่มาก็จบเลยนะปุ๊บไป ขอ Jude Bellingham ลาลิก้ามาก่อนเลย แล้วก็ โอ้ยตะลีโอ้ย ตัวนี้ลบทิ้งไปครั้งนึงแล้วเนี่ย เยอะเกิน นี่ดันเดฟเยอะเกิน ไอ้ตันอยู่ที่98นะร่างเนี้ย มาบ่อยเกิน โอ้ย แต่ค่าพลังสูงสุดของเขาอยู่ที่99ใช่ไหม มีร่างหนึ่งอยู่ที่99อ่ะ ผมมีอยู่ ที่แจกฟรีช่วงก่อนอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วไม่ได้ใช้ด้วยทุกคนไม่ได้ใช้เลยนะผมอัพ98เองโอ้โหเปิดได้อีกครั้งเดียวทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ยแล้วมันจะหายไปเลยนะหายไปจากชีวิตผมเลย โอ้ยขอจูดขอจูดขอจูดสาธุสาธุขอจูดขอจูดโอ้ย ขอละขอละ โอ้ยดูมันให้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย 1 2 3 1 2ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้2 3อี มาขอ Jude แล้วกัน1 2ไป ครั้งสุดท้ายขอ Jude Bellingham มา สเปน ลาลิก้า แล้ว โอ้ยลาลิก้าแล้วก็เบอร์5โอ้โห ยังไม่ได้อย่างนี้ยังไม่ได้อย่างนี้ อุ้ย มาแล้วจะเป็นลูกรักคนใหม่หรือเปล่า ยืน AMF ได้ CMF ได้โอ้ค่าพลังไม่ตก101จ้ะโอ้โห สวยมากสวยมากแค่นี้แหละที่ต้องการนะตัวอื่นไม่เอาก็ได้ โอ้โห แจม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  ลองไปลงทีมกันดูทุกคน ผมมีลูกรักอยู่แล้วอะแต่ว่าตัวนี้ก็ลูกรักได้อยู่นะได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย มาเลยลูกจ๋า โอ้โหแทนตัวเก่าไปก่อนเนาะ อ้าวสวยมาก AMF 101เดี๋ยวนะผมน่าจะเอามายืน เดี๋ยวก่อนขอยืนก่อนนะขอยืนก่อน ตัวนี้ออกไปก่อนออกไปก่อนขอลองหน่อยโอ้โห เจ๋งมาก จริงๆแล้วอ่ะ คาโนกูอ่ะผมจะเอายืนอยู่แล้วนะแต่คาโนกูผมใส่ skill super sub เข้าไปครับ แต่ว่าเขาปั่นฟรีคิกได้ Jude Bellingham ไม่น่าจะปั่นได้ ไปดูค่าพลังลงทีมครับทุกคน โอ้สวยมาก ค่าพลังลงทีม hole player นะ ยืนได้โอ้ ยืนได้หลายตำแหน่งอยู่แต่ เล่นถ้าเป็นค่าพลังไม่ตกก็ CMF DMF ไม่ใช่ AMF CMF นะครับโอ้โหดู AI ครับ AI โอ้ AI นี่ จะไม่ได้ไม่อยากแปลไปก่อน <laughs> AI ไม่อยากแปลไปดูค่าพลังครับโอ้ โอเวอร์รวมอยู่ที่101โอ้โหเกมลุก9เกมลุก86 ball control ครับการทำบอลเลี้ยงบอล94 84 88ส่งสั้นส่งยาวครับ89 81 finishing จบสกอร์อยู่ที่84นะโอ้โห สวยสวยสวย ลูกปั่นโค้งครับปั่นโค้ง ลูกโหม่งกับ set piece ต่ำนะปั่นโค้ง70ครับเกมรับได้นิดหน่อยครับเกมรับพอได้นะ73 77 84และ79ครับโอ้แย่งบอลอยู่ที่77นะทุกคนดูดันนี่วิ่งเข้าใส่เลยนะวิ่งเข้าหาเลยครับ84ครับ ดู speed ครับ speed 88นะตัวนี้ค่อนข้างเร็วครับร่างนี้แต่ speed ต้นค่อนข้างช้าหน่อยครับ78 Kicking Power ก็กลางๆนะจริงๆอยากได้สัก88เนาะ ตัวนี้ได้อยู่ที่83กระโดด77ลูกโหม่งต่ำกระโดดก็ต่ำครับความแข็งแกร่ง82นะอัพแค่2เองครับแล้ว balance อยู่ที่85 stamina อยู่ที่93ครับทุกคนว้าวเล่นได้2เท้า very high ครับโอ้สวยสวย นี่ โอ้โหมี double touch ครับ flip flap โอ้โห มี double touch flip flap แล้วก็ cut behind turn sole control แม่สวยมาก สกิลครับยิงเหิน Rising Shot First Time Shot โอ้ยิงจังหวะเดียว One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียวครับ Outside Curler สกิลปั่นก้อย Interception สกิลแย่งบอลและ Fighting Spirit ครับ สวยมากสวยมาก โอเคอะมีสกิลยิง มีสกิลจ่าย โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอให้ทุกคนเปิดได้ตัวที่ต้องการนะครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย จะเป็นลูกรักคนใหม่หรือเปล่า ตัวนี้เพิ่งเข้าอ่ะฮานุกู สวยสวย